ไร่อ้อยไม่ต้องพูดถึงสำหรับคันนี้ครับ New Holland ที เอส หกศูนย์สองศูนย์ ครับ รถไถใหม่ New Holland ที เอส หกศูนย์สองศูนย์ ลูกค้ากำลังลุยงานครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ภาคอีสานของเรานี่เองครับ หางยกได้สบายครับ เป็นหาง combine นะครับ มีโรตารี่ปั่นนะครับ อยู่ตรงกลางครับ มี ripper แล้วก็ลูกกลิ้งอยู่ด้านหลังครับ ใหญ่ๆ คันนี้ก็ยกได้ครับ ที เอส หกศูนย์สองศูนย์ ท้ายเป็นท้าย Ford นะครับ ดูมาดูท้ายกันฮะ ท้ายคันนี้ยกได้ประมาณ หกจุดห้า ตันเลยนะครับ คันนี้มีกระบอกช่วยยกถึงสองข้างเลยทีเดียวแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับดูการทำงานครับ ไปได้สบายครับ คันนี้ หนึ่งร้อยสิบแรงม้าครับ เห็นไหมครับ ตัว ตัว ripper ล่าครับ จะมีตัวและโรตารี่ปั่นตรงกลางครับ แล้วก็มีลูกกลิ้งปิดท้ายด้วยครับ ปรับพื้นที่ครับกำลังเตรียมงานไร่อ้อยที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่เองนะครับ ไร่อ้อยไม่ต้องพูดถึงสำหรับคันนี้ครับ New Holland ที เอส หกศูนย์สองศูนย์ ครับ ผลิตจากประเทศบราซิล เป็นประเทศที่ผลิตอ้อยมากที่สุดในโลกครับ บราซิลครับและรถคันนี้ผลิตจากบราซิลด้วยนะครับ ที เอส หกศูนย์สองศูนย์ เพื่อที่จะรองรับการใช้งานในการทำไร่อ้อยนะครับ และคันนี้เป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง เลยครับ เดินหน้า สิบสอง เกียร์ ถอยหลัง สิบสอง เกียร์ครับ ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังคล่องตัวอย่างสบายนะครับ รถคันนี้ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ หรือว่าเรียกกันเรียกว่าเกียร์ synchro shuttle นั่นเองครับ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าครับ ถ้าสนใจเพิ่มเติมกับสเปครถคันนี้ก็คลิกวิดีโอลิงก์ด้านซ้ายได้เลยครับกับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของ New Holland ที เอส หกศูนย์สองศูนย์ ครับ